สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู บี เอ็ม ดับเบิลยู กันนะครับผม ตัวนี้ เป็น บี เอ็ม สามสองศูนย์ ไอ นะครับ นี่ครับ สีรอบคันเลยครับ สีขาว สวย ๆ เลย จากราคาเป็นล้านนะครับ เหลือราคาไม่กี่บาทนะครับ แสนต้นๆเลยครับ นี่ครับ เบาะหนังนะครับ สวยงามนะครับ ภายในสะอาดสะอ้านมีแอร์หลังด้วยครับ นี่ครับผม กระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับ ปรับข้างไฟฟ้านะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผม นะครับ ปรับได้หลายโหมดเลย นี่ navigator push start นะครับ อืม นี่ครับผม ชมคลิปเครื่องกันครับ เครื่องนิ่ง ๆ เลยครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ บิ๊กซีนาดีอุดรธานีครับ สวัสดีครับ